พาเที่ยว Shenzhen แบบ one day trip สัมผัสวิถีชีวิตแบบ local ดูจบเที่ยวตามได้เลย จากคลิปก่อนที่เราได้แนะนำวิธีเดินทางมาจากฮ่องกง ขึ้นรถไฟมาลงที่สถานีเหลาเจีย เพียงเท่านี้เราก็มาถึงแล้วถนนคนเดินตงเหมิน ที่นี่จะเป็นย่านสตรีทฟู้ดที่ใหญ่ที่สุด แหล่งช้อปปิ้งเสื้อผ้าเริ่มต้นตัวละ 50 บาท หรือแม้แต่กระทั่งของคล้าย เสื้อผ้าแบรนด์ท้องถิ่น ย่านนี้ถ้ามาเที่ยวช่วงบ่ายๆเย็นๆคนจะคึกมากๆอันเนี้ยคนพื้นที่เขาต่อคิวกันเยอะ เป็นอาหารเสฉวน เริ่มจากบะหมี่หอยทาก ซุปเครื่องใน และมันเชื่อมแบบเนื้อหวานฉ่ำแนะนำว่าให้สั่งมาแบ่งกันทาน เพราะถูกปากสุดอาจจะเป็นโค้ก มีทั้งอร่อยบ้างและไม่อร่อยบ้างปนๆกันไป เป็นสีสันแห่งความสนุกเลยทุกคน รวมถึงขนมหวานที่อาจจะไม่เคยกินที่เมืองไทย เช่นเมนูถั่วรวม หรือแม้แต่กระทั่งนมควาย
แข็งแรง
แล้ว
10 บวก 10 เป็นเท่าไหร่
0
โอเค ควายออกฤทธิ์แล้ว
และอีกสถานที่ที่ห้ามพลาด ไปดูความเจริญของ Shenzhen นั่งรถไฟลงสถานีช้อปปิ้งพาร์ค แนะนำเดินที่ห้างโคโค่พาร์คเลยครับทุกคน ที่นี่จะเป็นห้างที่สายอาร์ตทอยต้องชอบมากๆ มีน้องๆให้เลือกเยอะและน่าซื้อกลับบ้านสุดๆ หรือแม้แต่กระทั่งคาเฟ่มูมินรวมถึงมีเบเกอรี่ที่น่ารักมากๆ แล้วที่นี่เขาใช้โดรนส่งอาหารกันด้วยนะครับทุกคน ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะบอก ผมตกรถไฟครับ เที่ยวเพลินจนลืมซื้อตั๋วทำไงดี